ดีค่ะวันนี้สิพาเบิง เขาหน้าอาจารย์สวนค่ะพี่น้อง มื้อนี้หมอลำเครือวัลย์พาเที่ยวชม เขาค่ะ เขากำลังถอก สวยงามค่ะสวยงามดูสิค่ะ ย่างลงไปนี่โอ้ย เพียงบาผุนนี้นี่ค่ะ เขางามหลายโอ้ยงามงามแท้ สวรรค์เขาเพื่อนให้ มีแต่ห่วงใหญ่ๆ มีแต่ห่วงใหญ่ๆห่วงเขาก็ได้ ห่วงเขามีแต่ห่วงใหญ่ๆยังมา เบิ่งว่ามันเหลียวเบิ่ง อ้าสะอ่อนเขาให้ อู้สะอ่อน สะอ่อนห่วงเขาสะอ่อน เขาให้อ่อนซ้อน อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน อ่อนซ้อนต้น